ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม
การ์ดโป
อัน
เกมอน
เกมอะไรนะ
นี้ไม่ต้องให้พ่อ
Trading Card Game
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องให้พ่อ
เดี๋ยวรอคู่แข่งคนหนึ่งกำลังเดินมา เดี๋ยวพี่ซีนแกะอะไรนะ กำลังแกะอะไรอยู่นะตอนนี้แกะอะไรนะ
อันนี้ไม่ใช่ของพ่อนะ
ไอเนี้ยเขาเรียกแกะอะไรนะ เนี่ย
Point
อ๋อ แกะพออยู่
แล้วก็สถานะต่างๆอันนี้ของแท้นะครับ
อ๋อ นี่นะการ์ดมันเป็นแบบนี้ นี่ของแท้ไหนดูดิ
บางอันมีหลอกด้วย
เอาล่ะ มา
คอนปัง
อ๋อ ของแท้เหรอ
ว่ามันมีของปลอมด้วย
ของปลอมเป็นไงอ่ะ
มันจะไม่ใช่ของจริง
<laughs> ของปลอมมันจะไม่ใช่ของจริงหรือว่าเพื่อนๆ
ก็ใช่ เนี่ยมันจะเป็นเงี้ย ถ้ากล่อง deck starter มันจะเป็นเงี้ย
อ๋อ นี่ดูที่กล่องมันนะ ของแท้
ใช่
โอเค
มันจะมี tag team ด้วย tag team มันจะอยู่นู่นเลยกล่องใหญ่
อ๋อ สั่งมาจาก Shopee นะ
จะปีจะ
ไปหาซื้อกันได้ ชุดละ200
200 กว่าบาทครับ แต่แพงหน่อย
<laughs> เดี๋ยวแกะไปเรื่อยๆก่อนรอผู้เล่น เดี๋ยวผู้เล่นเดินมาอีกคนหนึ่งพ่อยศ
อันนี้ไม่
เรา
อ่ะ
ต้องให้พ่อยศนะอัน
ต้องจั่ว7 ใบนะ
โอเค
เนี้ย
แล้วแกะให้พ่อยศ
เราต้องสับการ์ดก่อน
ไม่ต้องให้พ่อย ศ
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้แกะให้หมดก่อูนอ่ะ
ของหน
เราต้องสับการ์ดก่อน แล้วเราก็จั่ว7ใบ
เดี๋ยวพี่ซินอธิบายวิธีเล่นให้นะ
แล้วเราก็วาง point card คือการ์ดรางวัลที่เราฆ่าโปเกมอนได้
เดี๋ยวก่อนให้ผู้เล่นมาก่อนนะผู้เล่นมาแล้ว พร้อม พร้อมยัง พร้อมยัง
อืม มะพร้าวเปล่า
พร้อมพี่ซินสอนเลยเล่นไง สับการ์ดแล้วของตั้นต้องสับการ์ดไหม
เราต้อง สับการ์ดต้องสับการ์ดให้หมด
มีลูกชิ้นกินด้วยนะเนี่ย
คนเข้าไปนี่
เอาลูกชิ้นหลบก่อน
แล้วเราก็จั่ว7ใบ
จั่วมา7ใบพ่อยศให้คุณตั้นหยิบ7ใบ
ผมจิบมาให้พ่ออีก3ใบ เห็นไหม
จั่วมาไว้ในมือ
อืม3 ใบก่อน
หงายสิพ่อยศ หันหน้าทางนี้สิพ่อยศ
นี่แหละ
ว้าต้องหันไปทางนู้น
อ้าว เนี่ย
คู่ต่อสู้ก็เห็นหมดเลย
ไป ไม่เป็นไรต่อแล้วก่อน อึ๊บโอ้โห
เเราเห็นหน้าทางนี้ ไม่เคย
เอ้ย
เย่อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไม่
เย่อะไร
บอกไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกกันไม่ได้
ใช่
อ่ะ
แล้วทำอะไรได้มั่ง
แล้วทำไงต่อ นี่ต้องถามนะคะพี่สินสอนทำไง
ต้องวางการ์ด
วาง
ตรงนี้6ใบ
วาง6 ใบ
เป็นการ์ดรางวัลเมื่อฆ่าโปเกมอนได้
วาง6ใบแล้วไหน เอามาจากตรงไหน6ใบอ่ะเอาจากใน
ไหนตรงไหน
ตรงกองเรา
กองอ่ะ
ใช่
อ๋อ จั่วมาอีก6ใบวางไว้
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนมุมกล้องนะ ตรงนี้แดดร้อน เปลี่ยนมาตรงนี้คนถ่ายคลิปแดดร้อนอยู่ตรงนี้ก่อน
หยิบนี่ไหมมีไว้นี่
โอ้ ตรงนี้ก็มืดเหลือเกิน
นี่การ์ดตัวเก่งการ์ดตัวเก่ง
โอ้พี่ซินได้การ์ดตัวเก่งมากระซิบแม่แล้วกัน
การ์ด GX การ์ด GX
โอเค
แล้วการ์ดตัวเก่งพี่ พายก็ตัวเก่งนะ เก่งกันทั้งนั้น
เฮ้ยเห็นวอดวิงวอดวิงที่ถอดจี้
อ้าวเห็นแล้วเว้ย อ่ะมันถ่ายอยู่ตรงไหนดี
พ่อเล่นหัวหรือก้อย เราต้องวางไว้ตรงนี้พ่อถ้าพ่อเล่น พ่อวางไว้ตรงนั้นก็ได้ ถ้าพ่อว่าง ถ้าพ่อเล่นสะดวกตรงนั้นนะ
เอออ่ะ
แล้วทำกันไง
แล้วไงต่อแล้วทำไง
พ่อเล่นหัวหรือก้อย
เอาหัวหรือก้อยอาจจะทอยเหรียญ
เอาหัว
ไม่
ว่าใครจะเริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่
อ้าวทอยเหรียญหัวก้อย
ก้อยได้ก่อน
อ้าวพี่ซินได้ก่อน ได้ก่อนแล้วต้องทำไง
จั่วขึ้นมาหนึ่งใบ
จั่วขึ้นมาหนึ่งใบจั่วจากใครอ่ะ
จั่วจากกองนี้หนึ่งใบเมื่อถึง turn เราใช่ใช่ใช่
อ๋อกล่องของเราเองอะนะ โอเคแล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวแบ็คเมียนักเข้าใจ
เสร็จแล้วทำไง
จบ turn พ่อก็ต้องเอาการ์ดหนึ่งใบมาวางไว้ตรงนี้
จบเทิร์น
ต้องเป็นการ์ดพื้นฐานเขียนว่าพื้นฐานหาโปเกมอนมาพื้นฐานตัวหนึ่ง
เออ
ที่เขียนว่าพื้นฐานตรงมุม
เออ
มันไม่มีพื้นฐาน
ตรงมุมอะเขียนว่าพื้น
ไหนพ่อ
แล้วเดี๋ยวซีนแอบดูพ่อ
ฐาน
เขียนว่าพื้นฐานตรงมุมอ่ะ
<laughs> กลัวแอบดูอีก
เขียนว่า item ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
พื้นฐานพื้นฐาน
เขียนอ่านว่า
พื้นฐานตรงมุมเนี้ย
support
นี่แน่รู้เรื่องไหมบอกพื้นฐานเนี่ย
support ไม่ได้ไม่ได้พ่อ มันต้องเขียนพื้นฐานอย่างเงี้ย
แล้วมันไม่มีพื้นฐานทำไง
จั่วใหม่ไหน
จัวเอาจัวมาใบหนึ่ง
ตายแล้วจั่วใหม่
จัวไหม
เอาเข้ากองแล้วก็สับสับสับแล้วก็จั่ว
เอาไว้เดี๋ยว
เออ <laughs> อ้าว
โอ้พ่อจะได้แต่การ์ด
จัวมาใบหนึ่ง
item
เจอยางพื้นฐานนะ
พ่อต้องเอาการ์ด กลับเข้าไปแล้วก็จั่ว
เอาใหม่
เอาใหม่เอาสับไพ่ไหม
สับสับสับ
สับการ์ดเขาเรียกสับการ์ด
ไม่ใช่สับให้
ไม่ใช่สับไพ่นะสับการ์ด
แล้วก็จั่ว ตาอย่าพึ่งเรายังไม่ฆ่าโปเกมอนได้ แล้วเราก็จั่วมา7ใบใหม่
อ๋อ อ่ะ
1 2 3 4 5 6
พ่อหันไปทางอื่น
7
โอ้โหเห็นหมดแล้วพี่ซีนเห็นหมดน่า
แล้วพ่อก็จั่วอีกใบหนึ่งพอถึง turn พ่อ
เออ
จับ
พ่อมีการ์ดพื้นฐานโปเกมอนไหม
มีเปล่า
หาดูหาดู
โอ้มีอะไรอยู่เนี่ย
Energy
อ่านออกวะเนี่ยพื้นฐานเนี่ย
พลังงานพลังงาน
มีแต่พลังงานพื้นฐานได้ไหม
ไหนไม่ได้ ไหนไหน
ชิบเองมีแต่พื้นฐาน
<laughs> น้าก็เพื่อจัวใหม่
มันมีร่างหนึ่งด้วย โอ้โหมี 120 คะแนนอ่ะนี่อ่ะ
ใช่ ไหนไหนไหน
ไหน
ลงได้เอ้ยลงไม่ได้ต้องมีกราฟต้องมีเขียนว่าพื้นฐานตรงมุมเท่านั้น
เออ
โอ้โหในเขียนพื้นฐาน
วันนี้จะเจอไหมเนี่ย
ไม่ได้พ่อไม่ได้ใน prize card
เออตอนนี้จะเจอไหม
ยุ่งละยุ่งละหาไม่เจอ
โอ้โหเทมดเลย Double G Hyper Ball
โอ้โหพี่ซีพูดไปจากเลยพี่ซีโอ้ย
เดี๋ยวหยิบมา
<laughs>
หยิบมาไหมหยิบมาไหม พี่จีเห็นพี่เห็น เอาละ
น่ะคิดตันได้ใบแล้ว
นี่พื้นฐานใส่ไป
ไม่ใช่พ่อต้องวางตรงนี้อ่ะ
นี่ไงการพื้นฐาน
เปิด
เปิดสู้กันชมแม่
นี่ไง
โอ้โห
มาให้แม่ดูก่อน
แพ้ต่อสู้คูณ2
ใครแพ้ใครแพ้
ไอ้เป๊ของพ่อ60เนี่ย
อ่ะ
พลังสกิล
ไหน
50
พี่ซีนแพ้แล้วทำไง
3 เอาไป2ใบ
ทำไง
อ่ะพ่อ
4เอาไป
อ่ะตาผม
5 อ้าวมาดิเดี๋ยวพ่อใส่
ตาผม ตาพี่
7ได้
กองแล้ว
ซีน
7ใบยังได้7ใบยัง
6 4 5 6เอาไปเอาไป ใช่เก็บไว้เดี๋ยวพี่จีนเห็นเดี๋ยวพี่จีนเห็นเอาไหมไม่
เอาอีกใบหนึ่งเอาอีกใบหนึ่ง
จิ๊บนี่แอบไว้พี่ติ๋ม
ได้ GX ไม่ว่า
<laughs>
มา
ตามพี่ซิน
อ่ะ
พอแล้วพอแล้วเก็บ
ติดพลังงานพืชหนึ่งใบครับ
ติดเพื่อ
ใช้ ความสามารถสำรวจดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้าม
อ้าวแบมา
อะไรวะ
มีความสามารถอยู่
มีความสามารถ
อะไรวะ
มันเป็นความสามารถของการ์ด
<laughs>
นี่ไง
มี deck tower ด้วย
เนี่ยอันเนี้ย
อ๋อการนี้เขาให้แอบดู
เอาไว้แค่ดู เอาไว้แค่ดู
คู่ต่อสู้ได้เออ
เอาไว้พลิกเกม
นายมันเป็นยังไงวะ
ใบพืชพอยศมีบลาเขียวๆอ่ะ
พลังงาน
ไม่มีมา
พื้นฐานโอ้เมื่อกี้มีเพียบเลย
ใช่
เมื่อกี้ของพ่อมีเพียบเลยแบบเนี้ย
ถ้า พ่ อ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะติดอะไรก็ได้ถ้าเป็นสีเนี้ยเราต้องหาจี้
เนี่ยอันนี้เหมือน
อ๋อ
พลังงานให้เหมือนสีนี้
กันเลยนะเนี่ยอันเนี้ย
อ๋
ถึงจะใช้ได้
เนี่ยเหมือนกันเลย
อโอเค
แล้วก็แป๊บนึงนะ
เนี่ยใส่หมวกแบบเนี้ยเหมือนกัน
เสร็จแล้วทำไงต่อ
ลงกราฟพื้นฐานตรงนี
ค้รีมไงครีม
ตรงนี้ตรงนี้ ตรง
อะไรวะ
มันมาครีม
นี้ แล้วก็
พื้นฐานโอ้มีพื้นฐานเดียวเนี่ยพื้นฐาน
นี้ วางไว้ตรงนี้ได้สูงสุด5ใบ
เออ
พื้นฐาน
จบ turn
จบ turn
พื้นฐาน
เอาไหมพี่หน่อย
อ่ะ ต่อ
การ์ดใบนี้ จะใช้ไม่ได้ถ้าไม่ทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเรา ตำแหน่งทิ้งการ์ด2ใบ นำการ์ดโปเกมอน1ใบจากฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูขึ้นมือแล้วสับการ์ด
อืม
พ่อจะใช้การ์ดใบนี้ไหมสามารถเอาได้1ใบจากกอง
ตรงไหนอ่ะ
นี้
อ๋อ
สามารถเอาได้1ใบแล้วก็โชว์ให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วก็สับ
อ๋อ นี่
ไม่มีการ์ด item เลย
นี่ไงนี่
เนจี้ก็ใช้ไปแล้วด้วย
อ่ะ
นี่ไง
พ่อ Hyper Ball อ่ะ พ่อก็วางไว้
เราใช้แล้ววางไว้
ใช่
ใกล้เกินมาละ
ตรงสุสานอยู่ตรงนี้ข้างๆนี่
โอ้โห ใช้ได้แล้ว
เหมือนกัน
พ่อจะจบ turn เลยไหม
จบ turn
จบเป็นยังจบยังไงอ่ะ
อ๋อเวลาเราเล่นเสร็จเราก็เรียกว่าจบ turn ใช่ไหม
พ่อจะติด energy ไหม
ไม่รู้ว่าติดแล้วมันเป็นไงอ่ะ
ติดแล้วสามารถใช้ท่าพวกนี้ได้
เออ
ความสามารถของนี่คือหลอกล่อ
เอาไหม จะติดหรือไม่ติด
ทำให้โปเกมอน
โอ้โหว่าแล้วเชียว
ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามภาวะสับสน
ขาต้องลงไป
พ่อจะติด energy ไหมเนี่ย
ติดไหม energy อ่ะ
จะติดปะ
ติด
แล้วพ่อจะใช้ท่าหลอกล่อไหม
ใช้เป็นยังไงแล้วมันหลอกล่อยังไงอ่ะ
พ่อสั่งให้ใช้แล้วผมก็มึน
เราไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เออ
อ้าวใช้
ใช้ <laughs> ใช้ก็ใช้เอามา
จบ turn เลยเปล่า
จบเธอเลย
จบมา
พ่อต้องจบ turn แล้ว
เออ
ตาโห
แบมา
ตัวหนึ่งใบ
ไม่ใช่
เอาไปซินจวนหนึ่งใบ แล้วไงต่อ
พอถอย
ฮะ
หนี
หนีได้ด้วยอ้าว
ได้
อ้าว
งานเข้าแล้วหนีได้
เอาการ์ด
เอาอะไรมาแทนที่หนีไปอะ
นี่
นี่เอาใบนี้มาแทน
และ
แล้วว่า
โอ้อันนี้มันเป็นเกมที่แบบ ต้องคนใหญ่เล่นนะเนี่ยเด็กจะงงนะ
อะไร
นะฝึกซ้อมเล่นกันไปเรื่อยๆก่อนนะ
เนี่ย
นี่อ่ะ
ไม่
อ้
อ้าว
ได้เพราะว่ามัน
าว
catcher ไม่มีผล
อ้าว
อ้าวอดเลย
อดไป ต่อต่อต่อนะเรามาเล่นกันต่อ
อดเลยเรา อ่ะท่านหยิบมาใบนึง
เล่นไปเล่นมาเริ่มงง
ท่านจะใช้เทรนเนอร์พ่อจะใช้ support ไหม
เล่นไปเล่นมาเริ่มรู้เรื่องใช่ไหม
หยิบมาไหมมาหยิบมาไหม
ไม่ได้ไม่ได้จั่วได้แค่ turn ละใบ
อ้าว มีสองใบเอง
นี่ลงได้ลงได้พ่อลงได้
อ้าว
ก็มีแค่สองใบ
ลงได้
ต่อ
แล้วแต่
ก็มีสามใบวะ
พ่อจะลงหรือเปล่า
เออแข่งกันวันนี้มืดจะเสร็จความรู้
สอง สาม
เออมา
พี่ซีนนี้ได้ไหม
สี่
พี่ซีนนี้
ไม่ได้เพราะอันนี้ร่างพัฒนาลงไม่ได้
อ้าวไม่ใช่ดีวะ
ลงได้แค่พื้นฐานแล้วต้องวิวัฒนาการร่าง
เออต้อง
พ่อจะจบ turn ยังหรือพ่อจะติด
จบ
energy
จบ
จบ turn
พี่ซีนนี้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ได้
โอเค เฮ้ยอย่าโชว์ให้พี่ดูดิ
เอาไหนเอาไหนเดี๋ยวพี่กินผม
แป๊บนึงนะ
ซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อน
จะทำไงดีวะเนี่ย
จะทำไงดี
นี่ของพ่อ
อืม
ปังว่าไม่มีด้วย
เออทำไง
ของ พี่ซี
หนี
หนี เอาหนีอีกแล้วครับ
อะไรวะหนีได้ด้วย
หนีได้ด้วย
ไม่
อ๋อแลกกันในพื้นฐานได้ใช่ไหม
ก็นี่
อ๋อตัวนี้มาเปลี่ยนแทน
คือ สำรวจนี่โชว์ซะ
อ้าวสำรวจอีกแล้ว
อะไรวะ
<laughs> โดนอีกแล้วรอบสองครับ อ๋อ
อะไรวะ
เข้ามาเร็วเอเนจีผู้ตัดสิน <laughs> คดีทั้งนั้นเลย
อันนี้ของหนูนะ
โอเค
อ่ะโอเคแล้วทำไงต่อ
จบ turn แล้ว
จบ turn อ้าวตาพ่อยศ
ถ้าใช้ท่าโจมตีหนึ่งครั้งคือจบ turn เลย
อ๋ออ้าวตาพ่อยศทำอะไรทำไง
ท่าแบบไหนอ่ะ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
นี่ตัวละ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
จั่วการ์ดหนึ่งใบจากไหนนี้
อ่ะจั่ว พุบมาน
ได้อะไร
แล้วทำไงอ่ะ
ว่าทำไง
พ่อจะใช้การ์ด เทรนเนอร์หรือเปล่า
เอาไปทำอะไรอะเทรนเนอร์
อันนี้ใช่ไหมอ่ะพี่ซี
มันเป็น ฟันหน้ามรณะหรือเปล่า
อ๋อโทษ
อ๋อเห็นไหม
พ่อจะใช้ปะ
ใช่เลย
บอกแล้วฟันหน้ามรณะ
ตาย
ตายอ่ะวิสินตายเลย
มันตายได้ไงวะ
ตอนนี้หนู40มันตี60หนูก็หมดสภาพพ่อก็จั่วนี่หนึ่งใบพ่อจะเอาใบไหน
อ๋อ เออ เอาไปไหนเลือก
เดี๋ยวจะเย็นมา
ใน6ใบ
ตันหยิบมาใบหนึ่งตันหยิบใบหนึ่ง
ใบหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่ง
หยิบให้พ่อยศนี่แน่เป็นไงได้อะไรได้อะไร
อ๋อ
จบเธอแล้วพ่อ
จบ turn พ่อจบ turn น่ะนะหยิบได้ใบหนึ่งยิ้มใหญ่เลยตูดหมึก
ได้เทรนเนอร์ การสื่อสารของโปรแกรมเมอร์เอ้ยโปเกมอน
อ่ะต่อไป ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ตามพี่ซีนแล้ว อ่ะ
นี่ครับผม มนจารา
มนจารานี่จัวมนจาราเป็นงี้นะ ตัวยุกยุยยุกยุยเนี่ยนะ
แล้วก็จบ turn
จิ้งเหลนดึงดึงอะไรเนี่ย
จับแล้วดึงจบ turn
จับแล้วดึง
จบ turn ตาพ่อจั่วหนึ่งใบ
จบ turn อ่ะ
จบ turn แล้ว
ตาพ่อยศทำไงอ่ะ
พายุตรงนี้
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
จั่วการ์ดหนึ่งใบอ่ะ
ได้แล้ว โอ้โหพลังงานเพียบ
จั่วมาแล้วหนึ่งใบ
จั่วมาแล้ว
แล้วทำไงต่อ
พ่อจะใช้ท่าโจมตีตรงนี้อีกก็ได้นะ
ทำมือให้ฮาร์เดอร์
เออใช้อีกได้นะ ใช้แล้วมันจะเป็นไง
ผมว่าจะโดน damage
เหรอเอาดิ
พ่อจะใช้อีกเปล่าใช้อีก
เอาดิจะได้โดน
ใช้
เปล่า
damage
ใช้
ฟันหน้ามรณะใช่ไหม
ใช้ โดน damage เท่าไหร่
60
60อ๋อ
เหลือ 20จบเธอแล้วพ่อยุบ
60 เหลือ20อ๋อตามพี่ซินจัวอ้าวว่าไงอ่ะ
วิลโบเวอร์
เป็นไงอ่ะ
item หรือ stadium ที่อยู่บนกระดานทิ้งตำแหน่ง อ่ะ ได้2ใบใช่ไหม ได้ใช้การ์ดใบนี้เอา energy ออก
เออจะได้เลิกตีสักที
<laughs>
<laughs> พอขันหัว
คุณพ่อเอานี้
อะไรของเธอ
เฮ้ยอย่าโกงอย่าโกงอย่าโกง
อันนี้อย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่ง เออ ปิดปากไว้อย่าเพิ่ง
จบ turn
เอาจบเทิร์นตามพ่อยศ
พ่อหมดสภาพเลย
หมดสภาพเลยเหลืออันเนี้ยฟันหน้าฟันแหลมๆอันเดียวเนี่ยทำอะไรไม่ได้
อ้าว โดนพลังงานพื้นฐานอีกแล้วนี่ไง
เจอ energy อะไรเนี่ยนี่เป็นไง
โอ้ยพ่อจะตีเลยไหม
ตีเลย
นะ
โดนอีก10เหลือ10
เออ
พ่อก็จบ
อ๋อ
turn แล้ว
จบ turn เอาตามพี่ซีน
โปเกมอน Catcher
โอ้เริ่มรู้เรื่องแล้วเริ่มรู้เรื่องแล้ว
มั่ว
ใช้โปเกมอน Catcher ทอยเหรียญ1ครั้งถ้าออกหัวเลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้าม1ตัวสลับกับโปเกมอน ต่อ ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม
ไม่รู้สักตัว
เออ รู้เรื่องไหม
อ่ะเอาตัวนี้ออก
เจอทอยเหรียญออกเอาตัวนี้ออก
แล้วก็นี่ขึ้นมา
เอานี้ขึ้นมาเพื่อ หลอกล่อทำอะไร
มันไม่มีท่าตีโดน damage
อ๋อโดน damage แล้วหมดค่ะ
มันจะไม่โดน damage มันตัวนี้ไม่มีท่าตีที่เป็น damage เลยมีแต่
ไอ้ damage
อ๋อ
สถานะ
ไอ้ damage มันเป็นอะไรวะ
ทำอะไรไม่ได้เลยสรุป
damage มันคืออะไร
<laughs> เยอะจังงง
พลังโจมตีอ่ะ
damage คืออะไร
เอายังพ่อจะตัวเลย
ต่อไป
ดัง
จบ turn พ่อจั่วเลย
คอย
จบ turn ตามตัว
คาขาไทยไร
ได้แต่อะไรมาวะเนี่ย
ทำไมไม่ได้ energy เลยสักใบเนี่ย
บวกเกียร์30
พ่อจะใช้เปล่า
แซมทำอะไรได้วะไอเทม
ดูการ์ด7ใบ ด้านบน การ์ดฝ่ายเรา
มาอีกอะ
นำการ์ด support
โอ้โหสั่งกันดีแท้เลยนะ
1 ใบ ฝ่าย ตรงข้ามดูและนำการ์ดที่เหลือใส่กลับไปแล้วสับ
มัน stop ไม่ได้อ่ะ เอาย้อนใหม่ย้อนใหม่
เอ้ย 30 30ยังไม่ตาย
เออ
เออเอาไงเอาไงตายไม่ตาย
อ่ะ
ยังไม่แตะ
เล่นกันมาตั้งนานแล้วใกล้จะจบแล้วเนี่ย
แต่มัน60 อยู่
จะได้รู้ว่าใครจะชนะ
นี่ ตาพ่อ
อ่ะ
อ๋อเหรอ
สรุปว่ายัง
ตอนแรกงง <laughs> เอาผิดเอาผิด พี่เหลือหนึ่งนะ
อ่ะ
90 90โอ้
90แล้วตอนนี้ ใกล้จบแล้วใกล้จะชนะใกล้จะมีผู้ชนะแล้วใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
ใกล้
ไม่
เอาเลย
ยัง
ตัวนี้เอาอ่านว่าไง
เครื่องเก็บคืนซูเปอร์โปเกมอน ทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าออกหัวนำการ์ดโปเกมอนฝ่ายเราหนึ่งตัว และการ์ดทั้งหมดติดอยู่ ที่ติดอยู่กลับขึ้นมือ
อ่ะ
ใช้ไหมจึ๊บ
แปลว่า
ใช้การ์ดตัวไหนใช้การ์ดตัวไหนมาจะใช้ไหน จะเอาใบไหนขึ้นมือ
จะขึ้นแล้วมันจะมีผลอะไรวะ
ก็มาถือไว้ที่มือไง
ใช่
โอ้โห
ทุกใบนี้จะอยู่ที่มือพ่อ
ที่อยู่ที่มือจะใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหม
ใช่
เออ
พ่อต้องเอานี่ขึ้นไปหมดเลย
เออเชื่อ
ทุกบานอะตอนนี้
พ่อจะเอาไหนพ่อจะเอาไหนขึ้น
เออเอาไหนขึ้น
เอาไหนขึ้นเอานี้
เอาอีกแล้วไอ้พุ่งชนอีกแล้ว
จบเทิร์นเปล่า จบเทิร์นเปล่า
พุ่ง
ไม่เหอะ
ชนฟันหน้ามรณะอีกแล้ว
พ่อจะจบเทิร์นไหม จะจบหรือไม่จบ
เอาจบก็จบ
อ่ะ
ตายซะ
เล่นกันมา3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เพราะว่าไซโคนป้มโดน60 ไม่ตาย
อ้าวโดน
เหลือ10
เหลือ10
แล้วก็ย้ายจีนี่มา
เออย้ายไป
แล้วก็หนีครับ
หนีไปไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้ขึ้น ป่าผมจี้มานาน
โอ้
แล้วก็จบเถิน
อ่า
ตาต่อไปพ่อตายแน่มีจี้ 3ใบ
เออ
ตาย แต่พ่อมีอีวูนะพัฒนาไม่ได้
ไหนวะมันไปอยู่ไหนแล้วก็หา
อ่า เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วเล่นไปเล่นมา
ตาพ่อหนึ่งพ่อต้องจั่วหนึ่งใบตาพ่อแล้ว
ตัวมันแล้วไงเนี่ยไง เอานี่ทิ้งไป
ฮะ นี่ตรงนี้
อ่าทิ้งไปจั่วมาแล้วก็ทิ้งไป
พ่อจัดลงจ่ายกี่ไหมชึบ พ่อจะใช้ท่าอะไรไหม
ถ้าอะไรต้องทำให้หมดวะ
พุ่งชน
<laughs> พุ่งชนพุ่งชน
พุ่งเข้า
ชน
อย่า
ชน
ชนก็ชน
มาเนียนอย่ามาเนียน
ตัว10ตาผมแล้วแค่หน้าเควิชาอำพรางตู้มโดน 110
อ้าว อ้าว
พ่อแพ้
แพ้แล้วเย้ได้ผู้ชนะแล้ว
มันโดน110ตรงไหน
นี่ไง
นี่ไง110
เนี่ยเขาบอกว่า110ไง
อ้าว บวก110ถึงโบะ
เย้ในที่สุดเราก็ชนะแล้
โอ้โหของพ่อ
ว เล่นกันมาตั้งนาน
ก็บวก 40 เว้ย
ผู้ชนะเย้ยกมือ แย่ผู้แพ้ทำไงกินน้ำเข้าไป
ฝากไว้ก่อน
อ้าวฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนไม่กลัวไม่กลัว
มาถอนด้วย มาถอนด้วย
คลิปนี้ก็จบได้แล้วนะ
เดี๋ยวเก็บ
โอ้การ์ดบนสุสานยังเยอะเลย
ยาวนาน ฮะ
การ์ดบนสุสาน
การ์ดโมสุสานเลย โอเคเดี๋ยว
การ์ดคือแบบเต็มสุสานเลย
ลงคลิปนี้ไปใครดูรู้เรื่องคนนั้นจะเก่งถ้าใครไม่ดูรู้เรื่องก็
เดี๋ยวค่อยลงเราเล่น
แล้วแต่
add ไลน์มาถามพี่ซินได้นะ
อีก 3รอบค่อย
อะ
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง
ให้ซีนเล่นในนี่มากันส่งคลิปไป
โอเคนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์นะคะ
เดี๋ยวก่อน